สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Pailin4S นะคะ วันนี้เราจะมาพาชม ริ
หาดขนม
ริมทะเลค่ะ
เออ เอ้า
นี่ก็จะเป็นโซฟายืดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าขนหนูเขา ทำเป็นหัวใจนะคะ
ทำไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำนะคะ
เป็น
นี่จะเป็นฝักบัวนะคะ
ในห้องนี้เป็นแคปซูล
นี่ก็จะเป็นที่ตั้งสบู่นะคะ
เป็นห้องแคปซูล
ไปห้องแคปซูลค่ะ
แคปซูลมันจะอาจจะไม่เหมือนกัน ไปรีวิวห้องแม่ ไปรีวิวห้องแม่เลยไปรีนไป
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องแม่กันนะคะ ห้องแม่มันจะมีฟักทองด้วยค่ะ มีฟักทอง
ลิน ที่นอนนี้กว้างกว่า
เหมือนช็อกโกแลตเลย
ห้องเล็กมากเลย
แม่ไปซื้อ แม่ไปหากับข้าวก่อน
ให้มาอยู่ตรงนี้หน่อยนี่
ตรงนี้เหรอ
นี่
นี่คือป้ายบรรเจิดนะคะ เรานอนโรงแรมบรรเจิดค่ะ โอ้ตรงนี้ที่สูงมาก นี่ก็จะเป็นศาลาไว้กินข้าวนะคะ มีไฟ แบบลูกโลกค่ะ ดอกกุหลาบ น่ากลัวจัง ขึ้นแค่2 9 2
มันไม่เหมือนทะเลแบบปกติ มันเป็นทะเลแบบ
เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นไปดูนะคะ เดี๋ยว ขั้นสุดท้าย
วิวโคตรสวย
นี่ค่ะขึ้นมาสุดแล้ว
โอเค
จากนั้นก็
ไปลงมาเลย
ขึ้นมาสุดแล้ว จากนั้นก็ลงเลย
นั่นก็คือโดมลอยฟ้า
พี่พลอยรู้แล้ว ว่าตรงไหนจะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ของโดมนะคะ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นแม่ หมาดำค่ะแม่
ฮลินยืน ฮลินยืนอยู่หลังต้นไม้นี่หน่อย
ฮัลโหล นี่ก็จะเป็นหมาที่ชอบมานอนหลับนะคะ ดำมาก นี่ก็จะเป็น ที่นั่งพักค่ะสบายมาก ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ no smoking แล้วก็ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าห้องนะคะ แล้วก็มีร่มให้ด้วยค่ะ ก๊อกน้ำเขาก็จะประดิษฐ์มาเองนะคะ แม่เรียกขึ้นไปดู
แต่ว่าของเขาโคตรเท่เลยนะครับ เนี่ยมันเป็น เทคโนโลยี นี่นะครับ พอกดแล้วสไลด์มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ
ตอนไปค่อยรีวิว
ผมว่ามันเจ๋งมากเลย
ปิดก่อน เดี๋ยวค่อยรีวิวต่อ
เอามาจบคลิปตรงนี้ไปลินมา จบคลิปตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูป
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ